ย้อนคำพูดของชมพู่อารยาถึงดิว ฟังแล้วน้ำตาคลอกลางรายการ แม่ชมสอนดีฟังแล้วน้ำตาคลอ รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ทักทายและสวัสดีคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งมาสนั่นดราม่าร้อนสนั่นโซเชียลค่ะ หลังจากที่ดาราสาวดิวอริสรา ถูกอดีตเลขาออกมาทวงเงินก้อนใหญ่พร้อมอ้างถึงชื่อบุคคลในแวดวงการเมือง งานนี้ทางด้านไผ่ลิกค่ะ อดีตคนรักเก่า ซึ่งเป็นสสหนุ่ม ได้ออกมายืนยันชัดเจนว่าไม่ได้เกี่ยวข้อง พร้อมเผยว่าได้โทรคุยกับดิวแล้ว ทางด้านของดิวเอง เธอจะขอดูคำฟ้องก่อนที่จะออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการไผ่ยังเผยอีกว่าเคยเตือนดิวเรื่องการใช้ชีวิตที่หรูหราเกินไป รวมถึงการนำเงินไปปล่อยกู้ว่าอาจจะเสี่ยง ด้านชาวเน็ตแหกขุดคลิปจากรายการ3แซ่บเมื่อ 3 ปีก่อน ดิวเองเธอเคยเล่าชีวิตรักสุดหรูก่อนแต่งงานกับสามีเซบาสเตียนลี โดยพูดถึงการถูกเปย์หนักจนถึงขั้นมีคนซื้อคอนโดเงินสดให้ ยังได้ตอบคำถามของชมพู่อารยา เรื่องการช้อปปิ้งด้วยว่าก็แค่ซื้อของที่ชอบแต่ไม่ขนาดแม่ชม ในช่วงหนึ่งของรายการค่ะ ชมพู่ก็ยังให้ข้อคิดกับทางด้านดิว เรื่องความสุขในชีวิต ชมพู่บอกว่าไม่มีอะไรในโลกที่เทียบได้กับลูก ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องวัตถุ แต่คือลูกทำเอาดิวน้ำตาคลอ งานนี้ดิวจะออกมาชี้แจงเรื่องดราม่าทวงเงินอย่างไร และความจริงจะเป็นอย่างไร คงต้องติดตามกันต่อค่ะ